สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋าสาวแพ้วชวนเพื่อนๆทำก๋วยจั๊บอีกแล้วนี่ ก๋วยจั๊บตอนที่ต้มอะสาวแพ้วก็ ไม่ได้ต้มให้ดูนะ เหนื่อยๆว่าจะไม่ ถ่ายแล้วด้วย มีไข่มีหมูสามชั้นมีเต้าหู้ มีตับนะคะเพื่อนๆต้มก๋วยจั๊บของสาวแพ้วง่ายๆนู่นนะสาวมันก็ต้มเส้นหม้อน้อยเดียว ต้มไฟอ่อนๆนะคะเพื่อนๆ ไฟอ่อนๆต้มไปเรื่อยๆให้เส้นมันสุกเนาะเนี่ยมันก็ม้วนสวยเห็นไหมม้วนเล็กๆถ้าต้มไฟแรงก็ เราต้องใจเย็นนะต้มก๋วยจั๊บเพื่อนๆสามแพ้ชอบกินก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ไปซื้อร้านก็ได้แต่ต้นหอมผักชีก็ไม่มีบางวันมีผักชีไม่มีต้นหอมเมื่อวานไปไม่มีต้นหอม วันนี้ไปไม่มีผักชีโอ้ยอะไรก็ไม่รู้นะเพื่อนๆเดี๋ยวสามแม่จะไปทำก๋วยจั๊บกินนะจ๊ะ เดี๋ยว สาวแพ้จะไปหั่นเพื่อนๆหั่น เต้าหู้ หั่นเต้าหู้กับหั่น เราตั้งกล้องถูกไหมเนาะ เดี๋ยวแป๊บนะ สาวแพ้วก็ตักเต้าหู้ขึ้นมาเนาะหั่นใช้มีดเล็กๆนี่ค่ะเพื่อนๆอันเดียว แค่นี้ก็พอค่ะ ชอบแบบไหนหั่นอย่างนั้นเลยค่ะเพื่อนๆสามแพ้วก็หั่นอย่างเงี้ย ง่ายๆโอ้โหเต้าหู้นี่นะมันอมน้ำ เพื่อนๆจ๋า ชอบกินเต้าหู้ก็ใส่เต้าหู้เยอะๆ หั่นหมูหั่นตับ เต้าหู้ได้แล้ว แล้วก็ไปหั่นหมูกันเพื่อนๆจ้ะ หมูสามชั้น เราอยู่คนเดียวเราก็ทำ เยอะๆหน่อยก็ได้นะเพื่อนๆใส่ช่องฟิต ตับเดี๋ยวตับก็มีนะ ไม่มีผักชีก็ไม่เป็นไรหรอกก๋วยจั๊บเราก็อร่อยเหมือนเดิมแหละเพื่อนๆ น้ำส้มยังกินน้ำสลัดของฝรั่งเลยน้ำองุ่นอ่ะ เฮ้ยเห็นหนังหมูไม่ชอบไม่ชอบ ไม่ชอบไม่ชอบหนังหมู โอ้ยไข่ใบนี้มันจะแตกแล้ว เดี๋ยว เพื่อนๆจ้ะ ตักไข่ตักไข่ ใจเย็นๆนะคะเพื่อนๆกินของอร่อยต้องใจเย็นๆมากินอะไรอร่อยๆกับสาวบ้านแพ้วต้องใจเย็นๆนะคะ เป็นไข่ไก่มันไม่เหมือนไข่เป็ดเนาะ เดี๋ยวไปตักเส้นก่อนนะ มื้อเย็นไม่ต้องกินเยอะนะเพื่อนๆมันอ้วนไม่ใช่หรอถั่วงอกก็ไม่มีเพื่อนๆจ๋าดู นี่เดี๋ยวจะมา ให้ดูกันใช้มีดเล็กหั่นแต่ใช้อีตอมา นี่เครื่องแน่นไหมเพื่อนๆเครื่องแน่นไหม เครื่องแน่นไหมเอาเส้นน้อยๆเพื่อนๆจ๋าเอาเครื่องเยอะๆ แล้วเราก็ นี่ ต้นผักชีไม่มีมีแต่ต้นหอมไม่ต้องไปคิดมาก มีอะไรก็จัดการไปเลยกระเทียมก็หมดกระเทียมเจียว ไม่ได้ไปร้านไทยแล้วก็ไม่ได้เจียวเองเพราะว่าไม่ได้เจียวไม่มีกระเทียมไทยมีแต่กระเทียมฝรั่งพริกไทยจ้ะ ใส่เข้าไปเพื่อนๆชอบมากชอบน้อย ตามใจคุณเลยนะ ชูรสนิดหน่อยเพื่อความนัว แล้วก็ไปตักน้ำซุปกันเลยจ้า เดี๋ยวอุ้ย กล้องขยับ นี่ ก๋วยจั๊บ ของสาวไทยในต่างแดนแค่นี้ก็สุดฟินแล้ว ใครอยากกินมากินกับสาวแพ้วนะจ๊ะนี่เลย พริกตามต้องการเข้าไป ขอน้ำตาลนิดหน่อย บ้านนี้กินก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บไม่ใส่น้ำตาลอยู่ไม่ได้นะ นิดนึง นิดนึงจ้า ใครหิวมาทางนี้นะจ๊ะ <laughs> อีตออันเบริ่มเลย เดี๋ยวอีตอหลบก่อน เดี๋ยวเพื่อนๆตกใจ น้ำส้มจ้า เป็นเอซิกของฝรั่งนะเอซิกน้ำองุ่นที่ทำตลาด เห็นไหม เพื่อสุขภาพนะเรากินน้ำองุ่นเนี่ยเพื่อนๆเอซิกเนี่ยน้ำส้มสายชูเนี่ยบางคนเขาก็ว่ากินมากไม่ดี จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ น่ากินไหมจ๊ะเพื่อนๆเห็นไหม น่ากินไหมก๋วยจั๊บสามแพ้ว น่ากินก็ไปกินกับสามแพ้วนะจ๊ะ เพื่อนๆไป ยังไงส้อมช้อนยาวไอ้ส้อมช้อนสั้น ไปค่ะเพื่อนๆแค่นี้ก็ สุดหรูแล้วก๋วยจั๊บสามแพ้วเนาะ ไปค่ะเพื่อนๆจ๋าไปกินด้วยกันจ้า บ๊ายบายค่ะ